สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กับครูน้องค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกับครูน้องกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูน้องจะพาเด็กๆไปรู้จัก กับแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งกันค่ะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าแบบรูปของจำนวนดังกล่าวมีหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เช่น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นค่ะ ต่อมา แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งค่ะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะ เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละหนึ่ง เช่น สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เราทราบหน้าตาของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งกันแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนดูแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ แล้วเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป ข้อที่หนึ่ง สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่เหลี่ยม จากแบบรูปในข้อนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า จาก สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เรามาดูกันเลยค่ะ จาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบหก นะคะ เราจะเห็นได้ว่า จากจำนวนที่หนึ่งคือ สี่สิบห้า เป็นจำนวนที่สองคือ สี่สิบหก นะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นจาก สี่สิบห้า เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบหก ต่อมาจาก สี่สิบหก เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบเจ็ด ต่อมาจาก สี่สิบเจ็ด นะคะ เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก สี่สิบแปด หาได้อย่างไรคะเด็กๆ หาได้จาก สี่สิบแปด เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สี่สิบเก้า นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ ทำให้เราสรุปได้ว่า แบบรูปในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และจำนวนที่หายไปนะคะ คือ สี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่สอง สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบสี่ สี่เหลี่ยม จากแบบรูปในข้อที่สองนะคะ เราจะเห็นได้ว่า จาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบสี่ เป็นแบบรูปชนิดใดคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ลดลงนั่นเอง เอ๊ะ ใครสงสัยไหมคะว่าลดลงเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยค่ะ จาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด เป็น สองร้อยห้าสิบหก เราจะเห็นได้ว่า จากจำนวนที่หนึ่งนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนที่สอง คือ สองร้อยห้าสิบหก ลดลง หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นนะคะ จาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อลดลง หนึ่ง แล้ว เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก ต่อมา จาก สองร้อยห้าสิบหก เมื่อลดลง หนึ่ง แล้ว ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า ต่อมา จาก สองร้อยห้าสิบห้า เมื่อลดลง หนึ่ง แล้ว ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสี่ เอ๊ะ แล้วจำนวนถัดไปจาก สองร้อยห้าสิบสี่ ล่ะคะ หาได้อย่างไร หาได้จาก สองร้อยห้าสิบสี่ เมื่อลดลง หนึ่ง แล้ว ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ทำให้เราสรุปได้ว่า แบบรูปในข้อที่สองนี้ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ หนึ่ง นั่นเอง โดยที่จำนวนที่หายไปนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่สามกันเลย สามร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยสามสิบ สี่เหลี่ยม สามร้อยสามสิบสอง สี่เหลี่ยม จากแบบรูปในข้อนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจำนวนที่หายไปนะคะ คือจำนวนที่สามและจำนวนที่ห้านั่นเอง เอ๊ะ แล้วเราสามารถหาได้อย่างไรนะ เรามาดูกันเลยค่ะ จาก สามร้อยยี่สิบเก้า เป็น สามร้อยสามสิบ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เรามาดูกันค่ะ จาก สามร้อยยี่สิบเก้า เป็น สามร้อยสามสิบ นั้น เราจะเห็นได้ว่า จากจำนวนที่หนึ่งนะคะ คือ สามร้อยยี่สิบเก้า เป็นจำนวนที่สอง คือ สามร้อยสามสิบ นั้น เพิ่มขึ้น หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้น จาก สามร้อยยี่สิบเก้า เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสามสิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ จำนวนที่หายไป จำนวนที่สาม หาได้จาก สามร้อยสามสิบ นะคะ เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง ต่อมา จาก สามร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสามสิบสอง ดังนั้นนะคะ จำนวนที่หายไปจำนวนที่สาม ถูกต้องนั่นเอง ต่อมานะคะ จำนวนที่อยู่ถัดจาก สามร้อยสามสิบสอง คือจำนวนใดคะเด็กๆ โดยที่เราสามารถหาได้จาก สามร้อยสามสิบสอง เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ทำให้เราสรุปได้ว่า แบบรูปในข้อที่สามนี้ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเอง และจำนวนที่หายไปคือ สามร้อยสามสิบเอ็ด และ สามร้อยสามสิบสาม นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่สี่เลย สามร้อยเก้าสิบแปด สามร้อยเก้าสิบเก้า สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่ร้อยสอง จากแบบรูปในข้อนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจำนวนที่หายไป คือจำนวนที่สามและจำนวนที่สี่นั่นเอง จากแบบรูปที่กำหนดให้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า จาก สามร้อยเก้าสิบแปด เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นนั่นเอง และเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เราสามารถหาได้จาก สามร้อยเก้าสิบแปด เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเห็นได้ว่า จากจำนวนที่หนึ่งนะคะ คือ สามร้อยเก้าสิบแปด เป็นจำนวนที่สอง คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นจาก สามร้อยเก้าสิบแปด เมื่อเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นเรามาหาจำนวนที่หายไปจำนวนที่สาม หาได้จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ สี่ร้อย นั่นเอง ต่อมาเรามาหาจำนวนที่หายไปจำนวนที่สี่ โดยหาได้จาก สี่ร้อย เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้ สี่ร้อยเอ็ด ต่อมาจาก สี่ร้อยเอ็ด เมื่อเพิ่มขึ้นหนึ่ง ได้เท่ากับ สี่ร้อยสอง ดังนั้นจำนวนที่หายไป จำนวนที่สาม และจำนวนที่สี่ ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ทำให้เราสรุปได้ว่า แบบรูปในข้อนี้นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง และจำนวนที่หายไปคือ สี่ร้อย และ สี่ร้อยเอ็ด นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปความรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เช่น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการลดลงทีละหนึ่ง เช่น สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เป็นต้นค่ะ สำหรับในบทเรียนนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่คุณน้องแนบมาให้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้องต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ